ดุดันเร้าใจมากๆ ท่อออกคู่ ขนาดความกว้าง 2.5 นิ้ว และปลายโล่งๆ ทรงอาคาแบบนี้ ผมถือว่าพละกำลังหรือว่าการรีดแรงม้าไม่ต้องพูดถึง แล้วก็ไม่ได้โล่งจนเกินไปด้วย เพราะว่าคลิปนี้สนับสนุนโดยแว็กแว็กผลิตภัณฑ์เคลือบเงาอเนกประสงค์กลิ่นช็อกโกแลต สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะเฮียตี๋จัดให้ในรายการเฮียตี๋จัดให้ Channel เผยแพร่ทางช่อง YouTube นะฮะแล้วก็เป็น Facebook Fanpage นะครับวันนี้เราอยู่กับรถ 3 คันจากค่ายเดียวกันนะฮะเป็นรถทรงสปอร์ตจ๋าๆเลยสปอร์ตสเปคสนามและสปอร์ต touring หลายคนคงอาจสงสัยว่าเฮ้ย มันก็เป็น Ducati หน้ากากก็เป็นสปอร์ต full fairing อยู่แล้วนี่แล้วทำไมต่างกันยังไง ที่อยู่ข้างหน้าวันนี้ครับ จะเป็น Ducati Panigale 959 Corse นะฮะตัวนี้ปี 2018 ทำท่อ ออกคู่เป็นทรง Superleggera นะฮะจะอยู่ใน Ducati ตัว top แล้วราคา 2-3 ล้านบาทต้องมีนะฮะส่วนคันนี้เป็นรถของน้องชายยังไม่ต้องเอาลงสิเลี้ยวลงทำไม หรือว่าจะเอามาถ่ายอีกคันนึง โอเค คันนี้ก็จะเป็นรถของน้องนนท์นะเอามาฝากขายที่ร้านเราคันนี้จะเป็น Ducati supersport นะเครื่องยนต์เท่าไหร่
939
นะตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 939 มาพร้อมรหัส 939 นะทำไมถึงเขาเรียกว่าเป็น sport touring เพราะว่า ตัวโช้คเนี่ย ไม่ได้หมอบซะทีเดียว ไม่ได้หมอบจนแบบว่าต้องนั่งขี่แล้วปวดหลัง ลักษณะ ดูลักษณะถังกับแฮนด์เวลานั่งแล้วจะรู้สึกว่ามันไม่ก้มจนเกินไป จนทำให้ปวดหลัง นะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งก็จะเป็น Ducati ตัวนั้นเป็น Supersport 939 เช่นเดียวกันปี 2017 เหมือนกัน แต่ที่ไม่เหมือนคือตัวนี้เป็นตัว S Super Sport S จะแตกต่างจากตัวธรรมดายังไง Super Sport S นะครับจะได้ระบบ เขาเรียกว่าระบบกันสะเทือนหน้าหลังเป็นของ Öhlins เรียบร้อยแล้วนะส่วน ปั๊มบนปั๊มล่างก็จะเป็นของ Brembo ปกติเหมือนตัวธรรมดา standard นะครับ
เจอ quick shifter
อ๋อมี Quick Shifter ด้วย
up down
อ๋อตัวนี้มี Quick Shifter Up Down มา เอามา
stand มันทำร้ายผมมันทำให้ผมล้มตะกี้นี้
นะ เอาคันไหนก่อนดีเราวันนี้เรา real มาก วันนี้เราถ่ายแบบ real มาก นะคุณจะถ่ายรูปถ่ายอะไรคุณก็ขยับขยายกันไปนะเอาตรงนี้มานี่ก่อนเอานี้เอาไปตรงนี้ นะ อ่ะ มาดูเจ้าคันแรกก่อนแล้วกันครับ Ducati Panigale 959 Corse ตัวนี้เป็นสีเดิมโรงงานเป็นตัวพิเศษ นะเป็นตัวพิเศษสีพิเศษตัวนี้มาจากโรงงานนะครับ Quick Shifter ก็ให้มาจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว ปั๊มบนนะฮะทั้งซ้ายขวาเนี่ยเป็นปั๊มน้ำมันนะทำให้มีความรู้สึกว่านุ่มกระชับเวลาขับขี่ไม่เหมือนกับคลัตช์สาย นะฮะ ตัวนี้ sport full fairing สีเดิมโรงงานยางหน้าหลังใหม่ๆ แล้วก็ขอบอกเลยว่าหายากมากๆ สีนี้เนี่ยในท้องตลาดแทบไม่มีเห็นอยู่คันหนึ่งโผล่ดีเจริญยนต์เมื่อปีที่แล้ว นะครับ ก็ถือว่า เป็นรถแท้ fairing แท้ สวยนะ ฮะถือว่า คุ้ม ถ้าได้คันนี้ไปคุ้ม เพราะว่ามันไม่เหมือน 959 ตัวธรรมดา 959 ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นตัวธรรมดา จะเป็นตัวท่อออกข้างแล้วก็เป็นสีแดงนะฮะส่วนตัว Track Evo ที่เขาเรียกกัน Track Evo ก็จะได้เป็นท่อ Akrapovic ออกล่างมาจากโรงงานนะครับส่วนตัวนี้เป็นสีพิเศษนะแล้วก็ได้ท่อคู่ที่ผมออกแบบเอง แล้วก็ สั่งขึ้นท่อจากสำนักใหม่สัฟฟารีให้เรียบร้อยแล้วนะพลังเสียงนี่ผมว่าไม่ต้องพูดถึงนะข้างหน้ามีกันสะบัดจากโรงงานให้ด้วยนะลองฟังเสียงเครื่องยนต์ดู ที่สำคัญ ไมล์ 4,700 โล ลั่นมาก ลั่นมาก
ตากล้องเดินผ่านเมื่อกี้หัวโยกเลย
ดุดันเร้าใจมากๆ ท่อออกคู่ ขนาดความกว้าง 2.5 นิ้ว แล้วปลายโล่งๆ ทรงอาคาแบบนี้ ผมถือว่าพละกำลังหรือว่าการรีดแรงม้าไม่ต้องพูดถึง แล้วก็ไม่ได้โล่งจนเกินไปด้วย เพราะว่าการทำซับนะ มีตัวซับเสียงนะ มีใยแก้ว มีแกนกลาง มีตะแกรงให้เรียบร้อยแล้ว ก็เท่ากับว่า performance ไม่ต้องพูดถึง คันนี้เราเปิดราคาให้อยู่ที่ 409,000 บาท นี่ปี 18 นะ 409,000 บาท ถูกไหมนนท์ ถูกมากนะ อ่ะ 409,000 บาท คันต่อไปครับ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกเมื่อต้นรายการคันนี้เป็นรถของนนท์ยิ้มหวานนะ ขับเบื่อแล้ว ขับไปประมาณ 3 เดือนแล้วก็ขาย นะพูดง่ายๆว่าเดี๋ยวผมจะต้องปิดไฟแนนซ์ให้กับน้องเขา นะ ตอนแรกน้องเขาซื้อสดมา แล้วก็ เหมือนไม่มีจะแดกอ่ะ ก็เลย ขอเข้าไฟแนนซ์แล้วก็ค้างไฟแนนซ์อยู่ประมาณ 260,000 เราก็เลยเปิดราคาให้เลยปี 17 คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 269,000 บาท นะฮะ โอ้โห เรือนไมล์ก็ยังใหม่อยู่เลยนะ ดูแลรักษารถดีมาก นะ ไม้ 16,000 โอ้โห อ๋อคุณเดินทางออกต่างจังหวัดบ่อยที่เคย ให้เหตุผลว่าไม่ทำท่อเพราะว่าสิงห์บุรีตำรวจดุ
ใช่
พวกตำรวจทางหลวงค่อนข้างดุ นะ ก็คันนี้ได้เดิมๆ supersport เดิมๆนะไม่เดิมก็มีอะไรมีท้ายสั้นแบบแม่เหล็กพับได้ ถูกนะ 269,000 บาทที่ถือว่าถูกมาก
ถูกมากครับ
นะตลาดแตกแน่นอนก็อย่างที่บอกคงสโลแกนไว้ก็ยังเป็นราคาโจรเช่นเคย นะ ระบบการสะเทือนหน้าหลังตัวนี้ก็เป็นตัวธรรมดานะแต่ว่าเป็นได้เป็น upside down แล้ว นะ ปั๊มบนก็เป็น Brembo นะส่วนมือคลัตช์ก็ยังเป็นคลัตช์สายอยู่ นะครับอ่ะคันสุดท้าย Ducati Supersport S ปี 2018 ตัวนี้ถือว่าหล่อ กล้องลอง pan ไปอย่างนี้นะกล้องลอง pan ไปอย่างนี้นะรู้สึกว่ามันมีอะไรกว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าจากกระบอก sub tank สีทองด้านหลังแล้วและกระบอกโช้คด้านหน้าที่เป็นสีทองแกนทองแล้วเนี่ยมันทำให้รถดูมีอะไรไงมันทำให้รถดูแพงขึ้นถูกไหมฮะ คันนี้เอาราคานี้ไปนะปี 17 เท่ากันแต่ว่าได้เป็นตัว S ถ้าเรา ไปอัพเป็นตัวแบบตัว S ล่ะเปลี่ยนระบบการสะเทือนหน้าหลังล่ะ เฮ้ย คู่นี้ไม่ต่ำกว่าแสน โช้คหลังนี่ไม่ต่ำกว่า 50,000 บาท ถูกไหม เอาราคานี้ไป 279,000 บาท ไม่ได้ขายตัดราคาเองนะ เพราะว่าพี่ก็ขายเองถูกๆไปเพราะเห็นว่า กัดก้อนเกลือแดกแล้วตอนนี้ นะกางเกงก็ขาดหมดแล้ว แล้วกางเกงซื้อยังไงวะ
กางเกงนี่เหรอพี่ ให้พูดตามตรง
พูดตามตรงอ่ะพูด
ตีให้มา
กูให้ไปเมื่อเช้า
ใช่ใช่
ใส่เลยเหรอ
ใช่มาใส่เลย
เอาแล้วรู้ไม่รู้เหรอกูเป็นสังคัง
ยาเยอะแยะ
อืม
เนี่ยมันขึ้นอยู่เลยเลยไม่หายแล้ว
เดี๋ยวนี้ยาเยอะแยะ
นะ ยาเยอะแยะเหรอ
ใช่
ยาแถวบ้านมีนะเม็ดเท่าไหร่ เม็ดเท่าไหร่
ประมาณ5 บาท
5 บาท
5 บาท
ยาปลุกหนวดหรืออะไร
ยา
ยาปลุกความคึก ไอ้เหี้ยดูดก็คึก แดกก็คึก คึกแล้วทำไงคึกแล้วไม่อยู่สุขนะปล้นเขาชิงเขา นะพอไม่มีตังค์แล้วก็ ขโมยของเขา
พูดถึงอะ
นะ ทำไม
ผมอยากรู้ว่ามีใครเคย ไม่เคยดูแล้วเอาใส่ปากแล้วกินน้ำมันกลืนลงไปเลย
นี่สมัยพวก10 ล้อไงเพราะว่าไอ้ แต่ก่อนนี่สมัยที่เขาปราบปรามหนักๆสมัยยุคใครนะ
ทักษิณ
ไม่ก่อนหน้านั้นเลยที่เรียกว่าจากเปลี่ยนจากม้าเป็นบ้า บิ๊กจิ๋ว ใช่ไหม
บิ๊กจิ๋ว
บิ๊กจิ๋วหรือว่า ท่านเฉลิมอะ ไม่แน่ใจนะ
โอ้ ใช่
โอ้โห แล้วพอพูดถึงเรื่องนี้ปุ๊บแล้วมึงก็โยงไปเรื่องนี้ด้วยกูเลยมองเป็นว่า แต่ก่อนเนี่ยสมัยวัยรุ่นเนี่ยไม่รู้แหละว่าใครเคยผ่านอะไรมาบ้างแต่ว่าเฮ้ย ตอนนี้มันต้องหยุดได้แล้ว
ใช่
นะ
ควรจะหยุดได้แล้วครับ
มึงก็ต้องหยุดแล้วนะ
หยุดได้แล้วนะกูก็
เอา
มีกัดกราม
ไม่ 21,000 ตัวนี้ยังมีล็อกรอบ มี quickshifter ด้วย
เตอร์ครับอัพต้นดาวนะครับตอนนี้
นี่ขนาด จะเล่นเกียร์ให้ดูไม่ได้ รองเท้าแพง เดี๋ยว เมียด่า นะคันนี้ก็เอาไป 279,000 บาทสภาพน้องๆป้ายแดงแบบนี้หายากนะ แล้วฝรั่งโคตรชอบรถสไตล์นี้เพราะว่ามันขับขี่ง่าย
ใช่ครับ
นะถ้าใครสนใจเบอร์โทรศัพท์ก็ติดต่อได้ที่เบอร์
028352742 ครับ
พูดไปพูดตามกู
พูดตามพี่ครับ
ยาบ้า
ยาบ้า
อันตราย
อันตราย
คนเสพตาย
คนเสพตาย
คนขายติดคุก
คนขายติดคุก
ยาบ้า
ยาบ้า
ไม่อันตราย
อันตราย
ดีครับ